สวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับมาพบกันในวันปิดลีก PVP อีกเช่นเคยครับกับซีรีส์ PVP มาราธอนนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ครับอยู่ในสัปดาห์แรกสัปดาห์ต้นเดือนของโคราโบ frieren กันนั่นเองนะผมเดี๋ยววันนี้เราจะเอาเจ้าตัวอย่างเฟรุนไปตะลุย PVP กันก่อนดีกว่านะครับส่วน frieren เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ผมปั้นเฟรุนมาลองทดสอบใช้งานกันก่อนอย่ามาดูกันว่าเฮ้ยมันจะใช้ได้ดีจริงหรือเปล่าในลีกระดับ Master 2 Master 1 นั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนรับชมคลิปกันครับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกราคาดีคุ้มค่าปลอดภัย 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 170,000 คนนั่นเองนะใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆหรือ Ruby 988 Ruby ก็ไปจัดกันได้เลยครับลิงก์เพจ Facebook อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับผมหรือใครไม่สะดวกอยากทักผ่านทางไลน์ก็มีบริการเช่นเดียวกันครับผมสามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนั่นเองนะครับหรือใครเล่นเกมอื่นและอยากจะเติมก็มีรับบริการอีกหลากหลายเกมมากมายเช่นเดียวกันครับเช่น Black Clover M หรือ Roblox และเกมอื่นๆอีกมากมายสามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับไปครับผมเดี๋ยวมาลุยกันเลยดีกว่าครับสำหรับ PVP มาราธอนประจำสัปดาห์นี้ลุยครับผมตาที่1ครับสำหรับ PVP นะ ทีมนี้โอ้โห Master 2ระดับกลางๆอยู่ตอนนี้ดูดิเราจะไต่ไปได้ไกลแค่ไหนรูบี้ผมซื้อขนรุ้งได้ไม่อั้นอยู่แล้วสัปดาห์นี้มาครับลองดูกันดีกว่า ทีมของผมครับเหมือนเดิมทุกประการเพียงแค่เอาเจ้าเฟรุนเข้ามาและถอดเจ้าม็อบออกไปนั่นเองนะผมตอนแรกผมลองถอดเจ้าเลมออกมาแล้วแต่ดูทรงไม่น่ารอดเลยถอดเจ้าม็อบออกดีกว่านะครับดูท่าทางและน่าจะแทนเลมได้ค่อนข้างจะยากมากนะครับดูจากสภาพแล้วนะเพราะว่าเวลาไม่มีเลมนี่รู้สึกว่าเล่นยากขึ้นพอสมควรเลยแต่ถ้าเป็นม็อบนี่ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีความต่างสักเท่าไหร่เผลอๆนี่ดีกว่าเดิมซะด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นแล้วนี่เฟรุนอาจจะแทนม็อบแทนที่ได้ก็ได้นั่นเองเพราะว่าตัวเฟรุนนี่ skill ต่างๆนานาค่อนข้างที่จะคล้ายกับเจ้าม็อบพอสมควรเลยเพียงแต่ว่าธาตุต่างกันเท่านั้นเอง แล้วก็มี buff เพิ่มความกว้าง skill อะไรเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับโอเคตาแรกชนะไปแบบชิวๆก่อนแต่บอกได้เลยนะเวลาเอาเฟรุนมาได้ในทีมผม stun combo กันนี่โอ้โหมันหยดมากนะครับมาทีมถัดมากัน stun ยังไงล่ะทีมผมมีตัวของเมงูมินมีตัวของ frieren และมีตัวของสล็อต3 stun นะครับผม3ทหารเสือ stun ของเราเองไม่รวมนาฬิกาปู่เนาะเพราะว่านาฬิกาปู่นี่มัน stun แบบไม่ทะลุมาตัดแล้วก็ยืนกองหน้าด้วยนะครับนะมันนานๆทีมันจะ stun ทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่าตัวกองหลังนี่ทะลุมาตัดแล้วก็มีโดนแน่นอนครับอันนี้ stun ชัวร์ๆ3ตัวเน้นๆนะศัตรูก็จะยืนนิ่งกันยาวๆเลยรู้สึกว่าเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเวลา combo 3 stun นี้นะครับศัตรูมันก็จะเดินน้อยๆหน่อยนั่นเองกดแช่ไปก่อนเลยครับผมจังหวะนี้แล้วยังไงดีโอ้โหหายเกลี้ยงกวาดเรียบเลยครับผมสำหรับตัวของเฟรุนเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับผมติดเต็มหัวศัตรูเลยโอ้โห ยิง3สายแตกแตกเอาแตกเอาสุดยอดนะครับ damage แรงใช้ได้เลยเหมือนม็อบเวอร์ชันธาตุน้ำเลยก็ว่าได้นะ แต่ว่าอย่างที่เห็นครับถ้าผมใส่เฟรุนเข้ามา damage ธาตุไม้ผมจะหายไปจะเหลือเพียงแค่ไมกี้เท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่าปัจจุบันบอกตามตรงว่า damage ธาตุไม้อาจจะไม่ได้สำคัญมากมายขนาดนั้นเพราะว่าธาตุน้ำฝั่งตรงข้ามมันจะมีเพียงแค่เรมแล้วก็ตัวของอควาประมาณ2ตัวนี้เท่านั้นเองเป็นหลักเนาะทำให้การขาด damage ธาตุไม้นี่ไปอาจจะไม่ได้สำคัญสักเท่าไหร่เนาะการใช้เฟรุนแทนก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากตาถัดมากันดีกว่าลองดูตานี้ดูดิไหวหรือเปล่าลุยโลดลุยต่อยาวๆยับยับเลยมา เราเวลาจำกัดอยู่พอสมควรครับผมดูซิจะไปได้ไกลแค่ไหนก่อนหน้านี้ผมไต่ขึ้นไปไกลนะเมื่อเช้านี้ผมโอ้โหอยู่ดีก็อยากขยันเล่น PVP อยากเล่นเกมนี้ขึ้นมาเลยนะครับทุกทีนี่จะปล่อยผ่านยาวๆเลยกว่าจะเล่นทีนึงนี่คือปิดลีก PVP กันเลยนะแต่วันนี้นี่ขยันเล่นตั้งแต่เช้านะครับโอเคกดแช่ไปก่อนนะโอ้โหหยุด5วิติดดีเหลือเกินปล่อยไปครับผมปล่อยไปยังไงซิโอ้โหหายเรียบเลยนะครับฝั่งตรงข้ามเรานี่กวาดยิงยับยับเลยผมบอกเลยนะโอ้โหเกี้ยง แม่นจัด บาวร็อกเฟรุน damage นี่รวมกันรุนแรงเหลือเกินนะมีงูมินอีกตัวหนึ่งนะครับสุดยอดสุดยอด เสียดายนะถ้าเฟรุนนี่มี skill move ด้วยนี่ดีเลยนะครับเรมนี่ผมบอกเลยว่าหลุด meta ชัวร์แต่เสียดายเรมมันยังมีข้อดีเรื่อง skill move อยู่แล้วก็ damage ค่อนข้างที่จะแรงพอๆกันเลยมั้งหรือว่าอาจจะแรงกว่าก็ได้สำหรับเจ้าเรมนะฉะนั้นแล้วมันก็เลยยังคงน่าจะติด meta อยู่ตัวเฟรุนมันน่าจะเบียดตัวของเรมไม่ออกอย่างแน่นอนครับถ้ามาทรงนี้แล้วตาถัดมากันดีกว่าครับผมโอ้โหเซิร์ฟหมุนอีกแล้วนะลุยต่อครับ Master 2ต้นๆและกำลังจะก้าวสู่ Master 1มีเวลาเหลือผมจะตีไปเรื่อยๆเผื่อได้ก้าวขึ้น top 100 Master 1และก้าวขึ้นตำนานนะครับแต่ว่ายากอยู่นะเพราะว่าคนรอกระทืบดักกระทืบนี่ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็แต่ละคนนี่คือ9ดาว max ทั้งทีมแล้วก็เกียร์อัพเกรดธาตุบึ้มๆคือลือนะครับตั้งรับผมตอนนี้นี่คือแทบจะแดงทั้งแผ่นดินเลยก็ว่าได้นะโอ้โหคือแบบว่าเล่นยากมากนะครับผม มาลุยโลดไหวไหมเนี่ยลูก stun ยับยับนะผมทีมเราดูวิ่งกันยับยับครับผมสล็อตนี่เป็นตัวเบิกทาง stun เลยก็ว่าได้ที่เหลือนี่จะ follow ตามมาแต่ทีมผมนี่เกลี้ยงแล้วตอนนี้เกลี้ยงแล้ว เจออะไรเอ่ยบาวล็อกเหรอโอ้โหเอาสักเกลี้ยงแถงเลยนะครับ สะอาดเอี่ยมอ่องเลยทีมเรากดแช่ไปก่อนอย่าเพิ่งออก skill ได้ไหมโอ้โหโดน combo แล้วเนี่ยตัดแร่ โดนตัดแร่นะครับผมจังหวะนี้ ของเท่ combo นี่ของเท่จริงโอ้โหเกลี้ยงนะปล่อยตัวไม่ออกครับผมตัดแร่บวกหยุด5วิอยู่5วินี่ไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่ปัญหาคือตัดแร่นี่แหละโอ้โหของเท่ ของแท้เลยกี่ตัววะเนี่ยทำไมมันติดดีเหลือเกินติดเร็วซะด้วยนะครับแต่ว่าจากที่ผมลองเจอมานะลีกระดับมาสเตอร์2ถ้าใช้ combo ตัดแร่เพียงแค่3ตัวเท่านั้นแต่ว่า3ตัวนั้น9ดาว max บวกร่างโคลนทั้ง3ตัวนะครับ3ตัวนั้นจะเป็นอะไรบ้างอัศวินครับผมบาวร็อกครับและก็ตัวสุดท้ายเป็นยมมาทูตนั่นเองเนาะใครมีสล็อตเพิ่มเติมก็อาจจะใช้เป็นตัวที่4อาจจะ hyper max หรือว่าร่าง9ดาวอะไรก็ได้นะครับแค่นี้บอกเลย ติดเวอร์มากดูดินี่ก็3ตัวแต่ไม่ max ตัวหนึ่งก็ติดได้เร็วเหมือนเมื่อกี้นี้แล้วบอกเลยโหดจัดๆและเกียร์เขาก็ปล่อยตัวไว้ด้วยนั่นเองนะครับมาต่อกันดีกว่าโอ้โหหัวกำลังอุ่นๆเลยหัวอุ่นเพราะแพ้ PVP เมื่อกี้เหรออ๋อเปล่าหัวอุ่นเพราะหมุนนานเหลือเกินนะเกมโอ้โหเมื่อไหร่จะหายวะเนี่ยหมุนเก่งเหลือเกินเกมเนี้ยนะครับเอาซื้อบี้เลยละกัน10บี้เราลงทุนหน่อยผมชอบตีวันนี้กำลังเพลินมือนะครับตียาวๆตียับๆกันเลยนะครับไปลุยเลิศ มาตาถัดมากันจะไหวสักกี่นะก็เชียร์ทีมเราเนี่ยมา ลองดู ไปเฟรุนจ๋าแบกพี่ทีได้ไหมโอเคเขากดอมตะมาก่อนผมจังหวะนี้แล้วยังไงพายุด้วยแช่ด้วยโอ้โหซัดสมดแม็กเลย item เอาให้เกลี้ยงไหม meteor ด้วยไหมพี่โอ้โห เอาซะครบเลยนะครับไปพัดคืนแล้ววิ่งตามเลยผมจังหวะนี้ยังไงดียังไงดี ไหวบอกกระทืบไปเอเรนกระทืบไปกระทืบลงหัวไปลูกนั่นแหละ ยับยูยี่ไปใช้ได้โอ้โหเฟรุนเรายิง3สายออกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเห็นไหมครับผมเป็นสายสายออกมาเลยนะเฟรุนผมนี่ใส่เกียร์หลบร้อยไม่ต้านร้อยด้วยนะยืนได้สบายๆนะครับผม ยืนกันชิวๆอยู่ข้างหลังของทีมเรานะ มา เรียบร้อยครับเก็บกวาดเกลี้ยงอยู่น่าจะชนะไปแบบสบายๆครับตอนนี้เรียบร้อยแตกพ่ายไป โอ้โหตีเพลินมือมากนะใช้เฟรุนนี่ตีเพลินมือมากจริงๆนะผมเล่นแล้วรู้สึกว่าติด PVP มากเลยครับช่วงนี้นะครับโอเคตาถัดมาแต่เหมือนว่าจะโดนตีนะคะแนนทำไมเราอยู่เท่าเดิมวะเนี่ยเอาไม่เว้ยไม่นะครับแพ้เมื่อกี้มันก็เลยเหมือนคะแนนอยู่เท่าเดิมเนาะเช็คบาร็อกนิดนึงเช็ค ranger บางตัวนิดนึงผมกลัวเขามีอัปเกรดธาตุถ้ามีอัปเกรดธาตุผมสู้ไม่ไหวนะครับสำหรับแสงมืดเนาะมันจะ damage แรงเป็นพิเศษเลยนั่นเองนะครับไม่เป็นไรทีมนี้ไม่มีเราก็พอน่าจะไหวอยู่ลองดู บาล็อกนี่ขนาดไม่มีอัปเกรดธาตุเนี่ยแต่ว่ามีแซ่ปีใหม่เขามีแซ่ปีใหม่ไงปล่อยไวไงลูก กวาดเขาหน่อยลูกสล็อตจ๋าเมงูมินเฟรุน stun ให้พี่ทีโอ้โห combo อะไรวะเนี่ยตัวหนืดเหรอติดแล้วเหรอทำไมติดเร็วจังอะมีกี่ตัววะเนี่ยอ๋อมันมี9ดาวอีกตัวของร่างโคลนมันชื่ออะไรนะเจ็ตน้ำนะครับโอ้โห ติดไวจัดโอ้โหแล้วหนืดจัดเลยหนืดจัดปล่อยตัวไม่ออกมีตัวหนืดกี่ตัววะเนี่ย โอ้โหมีพิชเชอร์อีก5ตัวเหรอไม่น่าทำไมติดเร็วจังใช่ไหมมี5ตัวเปล่า มีอะไรบ้างวะมีนาฬิกาปู่มีบิทใช่ไหมมีมายากลมีพิชเชอร์มีตัวเจ็ตน้ำ5ตัวมีมากกว่านี้อีกไหมทำไมติดเร็วจังอะ buff เมา GM buff เมอร์เฮ้ยแต่ไม่น่าเพราะว่าฝั่งเขานี่เท่าที่ดูนี่เหมือนจะมีแต่สายพลังตัว combo ตัวอื่นนะไอตัวอื่นนี่ยืนไม่อยู่เลยสักตัวนะครับ ติดดีก็จริงแต่ว่าเขาไม่มี damage ค่าฝั่งเราเลยนะฝั่งผมนี่ยังพอก้ำกลืนฝืนปล่อยออกมาได้เรื่อยๆอยู่ก็เลยชนะได้นะครับฝั่งเขานี่ฆ่าเราไม่ได้เลยโดน stun อย่างเดียวยับยับเลยนะครับ เป็นไงเรียบร้อยแตกดิเพื่อนนั่นแหละสวยงามไป เอาให้เกลี้ยงสั่งสอนหน่อยสั่งสอนนั่นแหละบอกให้เห็นเลยว่า combo ตัวอื่นนี่มันติดดีแต่ถ้าฆ่าไม่ได้คุณก็จบเหมือนเดิมนะครับเรียบร้อยแตกพ่ายไปเฮ้ยแต่ว่า combo ตัวอื่นติดดีใช้ได้เลยเนี่ย5ตัวเองนะครับโอ้ติดเวอร์มากเวอร์จริงไงดูหน่อยนี่ผมไม่เห็น combo ตัวหนืดที่ติดได้ดีขนาดนี้มาเนิ่นนานแล้วเนี่ยดูหน่อย อนุบิสนาฬิกาปู มายากลพิชเชอร์แล้วก็เจ็ตน้ำซึ่ง5ตัวนี้ใส่เกียร์ปล่อยตัวไวหมดเลยนะครับแล้วปู่1วิด้วยอ๋องี้ไม่แปลกใจทำไมติดไวส่วนใหญ่จะปล่อยตัวไว5ตัวนี้เป็นหลักก็เลยทำให้ตัวมันปล่อยออกมาเยอะเป็นพิเศษแล้วก็ combo ตัวหนืดก็เลยติดเร็วเป็นพิเศษนั่นเองมาตาถัดมากันเหมือนจะไม่มีอัปเกรดธาตุน่าจะตีไหวอยู่ลองดูกันครับจะได้สักกี่น้ำกันลุยโลดไปโอ้ยยมทูตวิ่งมาเร็วเหมือนกันนะเนี่ยฝั่งตรงข้ามไปเราก็วิ่งเร็วเหมือนกันครับคนละครึ่งทางไปลูกนะ ไปรีบไปเติมทีมนิดนึงก่อนที่ยมทูตตัวหน้าสุดเราจะตายนะครับผมต้องแว้นไปเติมทีมนิดนึง โอเคโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตึงตึงแล้ว9ดาวแม็กเยอะเริ่มตึงนะครับผมฝั่งนี้นะ เอา frieren มาแล้วก็รู้สึกว่าเล่นเริ่มจะยากขึ้นหรือเปล่ายิ่งลีกสูงขึ้นเหมือนจะเริ่มเล่นยากขึ้นหรือเปล่าถ้าเล่นม็อบนี่รู้สึกว่าจะลื่นกว่านี้ไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่รู้สึกเหมือนว่าเล่นแล้วหนืดๆเล่นยากๆฝืนๆยังไงก็ไม่รู้นะครับหรือว่า frieren มันจะไม่เหมาะกับทีมเรากันแน่แต่ต้องรอใช้ไปก่อนนะครับอันนี้ยังบอกไม่ได้เดี๋ยวผมขอทดสอบไปสักอาทิตย์2อาทิตย์ก่อนเดี๋ยวค่อยมาบอกกันให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ถือว่ามันเป็นตัวอย่างแล้วกันสำหรับการ PVP ในวันนี้นะว่า frieren นี่มันเป็นยังไงบ้างแบกได้ไหมนะลีกสูงนี่อาจจะเหนื่อยๆหน่อยแต่ถ้าลีกล่างนี่โอเคเลย frieren damage น้ำนี่ดีเลยครับ stun ดูดิเต็มหัวฝั่งตรงข้ามเลยครับอยู่เคียงคู่กับสัญลักษณ์บาวร็อกกันเลยทีเดียวนะโอ้โหให้ติดเต็มหัวเลยว่ะเอาเรื่องจัด stun ยับยับนะครับผมโอ้โหไม่ติดสัญลักษณ์เมโกมินก็ติดสัญลักษณ์ตัวของ frieren นี่แหละนะครับ 3 วิก็ได้ผลนะผมสำหรับการ stun ไปปล่อยจรวดไปจบเกมได้ไหมจบเกมได้ไหมอย่าเสียเวลาโอเคเรียบร้อยชนะไปครับตอนนี้โอเค38แต้มไหมครับผมเหลือ8นาทีจะไหวไหมโอ้โห7นาทีด้วยนะครับหมุนอีกแล้วโอเคตาถัดมาอุ้ยมีตัวของเอมิเลียด้วยนะแล้วก็บาร็อกเป็นยังไงเอ่ยโอเคเกียร์ปกติไม่มีอัปเกรดท่าแต่อย่างใดเอาลองดูแล้วกัน เจอเอมิเลียแล้วเราชอบตีไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะเพราะว่าอาจจะเป็นตัวถ่วงของทีมก็ได้นะสำหรับเอมิเลียผมก็เลยชอบตีเนาะรู้สึกว่าเจอแล้วยิ้มหวานนิดนึงนะครับแต่ว่าเขาปล่อยตัวไวหลายตัวเลยที่ไม่ใช่เอมิเลียไม่รู้ว่าเราจะยันในพวกก้าวเหลือที่ตัวไหวหรือเปล่านะครับผมลองดูแล้วกัน มา ลุยโลดลุยโลด combo ตัวหนืดเหรอหรืออะไรทำไมรู้สึกว่าตัวมัน cooldown นานๆผิดปกติ เอ๊ะหรือยังไงน่าจะใช่เพราะว่ามายากลกับปู่คนนี้บานเลยเต็มทีมเลยผมตอนนี้แต่ว่าเขายืนไม่อยู่นะโดนเราซัดเอาซัดเอาแสดงว่า damage เราได้ผลนะผมสำหรับ damage เฟรุนบวกเมงูวินบวกบาวร็อกบวกเรมนั่นเองนะครับถือว่า damage โอเคใช้ได้เลยโอ้โหหายเกลี้ยงเลยว่ะฝั่งตรงข้ามเกลี้ยงเลยครับผมเจอตัวฝั่งเรา damage ซัดเข้าไปฟิชเชอร์หายวับไปทั้งฝูงเลยโอ้โหเอมิเลียหายไปด้วยกันโอเคยิ้มเลยอย่างนี้หวานเจี๊ยบนะครับเจอทีมแบบนี้เราหวานเจี๊ยบเลยมาเอาให้เกลี้ยงเอาให้เกลี้ยงลูกพ่อนั่นแหละ จะได้รู้ว่าเอมิเลียเนี่ยตัวถ่วงทีมนะครับควรจะออกจากทีมได้แล้วนะครับผม เล่นแล้วมันจะสบายขึ้นเยอะนะครับถ้าใช้อยู่นี่ถือว่าฝืนมากนะเอาจริงๆลีกสูงนี่เอมิเลียนี่ไม่ค่อยแนะนำแล้วนะครับผมลีกเพชรนี่จริงๆก็ถือว่าฝืนด้วยซ้ำนะแต่ถ้าไม่มีตัวใช้มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าลีกทองนี่โอเคอยู่นะเอมิเลียยังพอใช้ได้อยู่นะแต่ว่าถ้าขึ้นมาลีกเพชรนี่มีตัวอื่นใช้ได้ใช้แทนเอมิเลียนะครับเอมิเลียนี่ต้องถอดออกได้แล้วนะครับไม่ไหวจริงๆใช้งานนี่ไม่รู้ถึงคุณประโยชน์ของตัวมันเลยนะครับ ทีมนี้อัปเกรดธาตุข้ามเลยโอเคทีมนี้เห็นมีเฟรุนและอยากตีเลยนะครับโอ้โหเกียร์ตึงจัดบาวร็อกแบบสุดจัดจ้านเลยเท่าที่แบบจะใส่ได้เลยโอ้โหรวมครบเซตที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้สำหรับบาวร็อกเขาน่ากลัวจริงๆแย่แล้วตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมแย่ละ ไหวปะเนี่ยจะไหวไหมเนี่ย เอาสู้เขาสู้เขาโอ้โหเกียร์เขาตึงโคตรนะครับผมตึงโคตรกดแช่ไปก่อนกดแช่ไปก่อน stun ช่วยหน่อยสล็อตจ๋าเมงูมินจ๋าช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อยเดี๋ยวจะยืนค้ำมันไม่อยู่ stun หน่อย stun หน่อย stun กองเหล่าเขาหน่อยไม่ใช่กองหน้าเอากองหลังด้วยขอทั้งกองได้ไหมโอ้โหเฮ้ย เอาละเอาละโดนยันหน้าบ้านมาแล้วโอ้โหเอเลนโดดเอาโดดเอาผมพัดก่อนเลยละกัน นี่อะไรเนี่ยตัวหนืดอีกแล้วเหรออยู่ดี buff มาอีกแล้วเหรอครับ เฮ้ยเหมือน combo ตัวหนืดจะ buff มานะผมทุกคนติดเร็วมากเลยอ่ะขนาดเขามีไม่กี่ตัวเองนะติดเร็วจริงอันนี้ยอมรับ เฮ้ยติดเร็วมากเลยอ่ะเหมือนจะ buff มาหรือเปล่าเนี่ย combo ตัวหนืดน่าจะใช่นะ อันนี้รู้สึกได้เลยตีหลายตาแล้วรู้สึกว่า combo ตัวหนืดมันติดเร็วเป็นพิเศษเลยนะครับ น่าจะ buff factor อะไรมาหรือเปล่าเรายังไม่ได้ไปค้นหลังบ้านหรือไม่รู้ข้อมูลโอ้โหแพ้เลยนะครับโดนตัวหนืดเล่นซะเร็วออกเลยละกัน สู้ไม่ได้ครับทีมนี้เอาและมาร์ทหนึ่งอยู่แค่เอื้อมแต่ไปไม่ถึงสักทีโอ้ my god เอาแล้วไงเราก็อยู่ปริมๆตรงนี้ด้วยจะขึ้นไปได้ไหมเนี่ยเอา frieren เจอ frieren เอาหน่อยแล้วกันเอามา เซิร์ฟก็หมุนนานจัดเลยผมรอเกือบนาทีตานี้นะครับโอ้โหหมุนอะไรขนาดนั้นโอ้โหเอามาถึงเขาพายุก่อนเลยเจอยมทูตสายแว้นเราไปยังไงดิแค่ด้วยโอเคกดมาตาไปก่อนยอมตายไปสักนิดนึงเมื่อกี้กดไม่ทันนะครับมือไม่ไวพอโอ้โหหยุด5วิเอาละ เอาละ เอาละไง เฮ้ยแบบนี้สงสัยต้องกลับมาเล่น combo ตัวหนืดบ้างแล้วหรือเปล่าเนี่ยอยู่ดีติดดีเฉยนะครับ โอ้ my god ตอนนี้เราก็จะแพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้แย่แล้ว ถ้าทางเฟรุนเราจะไม่ไหวหรือเปล่าในกระทีมผมเนี่ยเอาม็อบลงสนามอาจจะเล่นได้ดีกว่านี้นะครับ โอ้โหวันนี้ตึงเลยตึงมือจัด แล้วฝั่งตรงข้ามมีอาควาไงมีอาควาไงแล้วเราไม่มีม็อบแล้วไงเราถอดม็อบออกเอาเฟรุนมาลงสนามแทนจะฆ่ายากๆขึ้นนิดนึงแต่ก็ยังฆ่าได้อยู่นะครับ damage เสมอทางท่ากันแต่ยังโอเคมันไม่ได้แรงมากพอแต่ว่าก็ยังแรงพอสมควรอยู่นะฝั่งตรงข้ามมี frieren ด้วยไหวไหม อาควานี่ท่ามันเล่นใหญ่เหลือเกินทำให้เราน่ากลัวมากจิตวิทยาชั้นดีเลยนะครับปล่อยจรวดไป meteor นิดนึง กวาดเกี้ยงหน่อยเมกุมินจ๋าช่วยพี่ด้วย แล้วหยุด5วิตัวหนืดมันติดเยอะจังวะโอ้โหมายากลนี่ทำให้ติดตัวหนืดดีมากเลยทุกคนดูดิผมหนืดมากเลยปล่อยตัวไม่ค่อยออกเลยตอนเนี้ยโอ้โห อาจจะบวกกับหยุด5วิด้วยครับยิ่งขยายผลให้ตัวหนืดมันช้าไปอีกนะครับประสิทธิภาพก็ดีขึ้นไปอีกนะ เรายัดถึงหน้าบ้านแล้วแต่ว่าเขายังกองกันเยอะอยู่มากเลยผมกลัวอยู่เนี่ยกลัวเขาสวนมานะครับเมกุมินเราตายยับยับตายยับยับเบาล็อกนี่ยังมีหาช่องว่างปล่อย skill damage ข้ามหลังมาอีกนะโอเคเกลี้ยงแล้วได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหเหลือไม่ถึงนาทีมากกว่าตานี้คงไม่ทันแล้วสินะใช่ไหมโอ้โหเรียบร้อย บอกได้เลยว่าคำเดียวเฟรุนนี่เล่นแล้วเหนื่อยนะครับใส่ในทีมมาแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยนะ ตอนแรกนี่เหมือนว่าจะดีไปไปมามารู้สึกว่าเริ่มเล่นแล้วเหนื่อย นะ GM วอน buff เพิ่มหน่อยนะครับให้มันแบบลงล็อกกว่านี้นะรู้สึกว่ายังแรงขึ้นแต่แรงไม่พอสำหรับ damage ของเขาเรียบร้อยครับผม reset ลีกระหว่างเล่นไปเลยละกันโอ้โหตอนนี้ไม่นับคะแนนด้วย Master 2ไปโอ้โหก็ถือว่ามาลองสนามให้ทุกคนดูแล้วกันว่าเฟรุนผลงานเป็นอย่างไรบ้างก็ตามที่เห็นตามสภาพที่ผมโชว์ไปทั้งคลิปในวันนี้นะครับก็คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ก็ได้ว่าเฟรุนใช้งานเป็นอย่างไรบ้างใครหยิบมาลองใช้กันแล้วสำหรับ frieren และเฟรุนคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าเข้ากว่าทีมไหมอยู่ลีกอะไรใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้างโอเคหรือเปล่านั่นเองนะครับอยากจะเก็บข้อมูลเอาไว้เผื่อใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงในการทดสอบครั้งถัดๆไปนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย